ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 6.5 เซน 2 คมนะคะ สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ 1-10 คมนะ ตัวนี้เป็นงานไม้สักทั้งอัน ตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสแท้นะคะ รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิม งานไม้สักไม่เป็นเสี้ยนไม่เป็นขนนะคะ สามารถ ล้างทำความสะอาดได้ มีดปรับหนาบางได้นะ เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะแพ็คส่งให้ลูกค้านะคะ ลืมบอกไปว่าน้ำหนักเบานะคะ ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ500 กรัมนะคะ ตัวนี้นะคะ 400 กรัมถึง 500 กรัม ส่วนใหญ่แล้วนะคะ มีดไซส์นี้เป็นไซส์เล็กนะคะ เป็นมีดไซส์เล็ก ลูกค้าก็จะสั่งเอาไปสไลด์พวกเป็นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยเป็นขิง หน่อไม้ก็สไลด์ได้นะคะ เผือกมันก็สไลด์ได้นะคะ แต่ถ้าหัวใหญ่ๆก็ต้องผ่าหัวก่อนเนาะ ของเราทำเองขายเองนะคะ งานคุณภาพทุกตัว รับประกันการใช้งานได้จริงทุกตัวนะคะ ของเราราคาจะค่อนข้างสูงกว่าตามท้องตลาด แต่ของเราการันตีเรื่องความคมของใบมีด แล้วก็ความ ใช้งานทนนานนะคะ ของเรานะคะทำเองขายเอง มีดเราจะมีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาเนาะ ให้ลูกค้าได้เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ ส่งของทุกวันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม ตัวนี้เก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นลูกค้าจากอุทัยธานีนะคะ ส่งด่วนเอกชนทั่วไทยนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม ไม่บวกเพิ่ม ออเดอร์วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะลูกค้า ขอบคุณลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนมีดสไลด์ร้านเรานะคะ วันนี้ก็จบคลิปนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปส่งของก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ